ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจักรพรรดิหลิงเทียนนะครับ ใครที่อยากอ่านก่อนใครก็ไปอ่านได้ที่เพจตกภูเขาเจอเคล็ดวิชานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจเอาไว้ให้ใต้คลิป เพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ไปรับชมกันเลยครับ สมบัติพวกนี้ก็เพียงพอจะไปพัฒนาตระกูลหลิงได้เลย หวังว่าเราจะไม่โดนธานอสไล่ฆ่านะ โอ้ สงสัยข้าคงต้องไปหาอเวนเจอร์แล้วล่ะ กระเป๋าวิเศษของโดเรมอนนี่ยอดไปเลย เข้าไปเก็บข้างในถ้ำต่อดีกว่า เป็นอย่างที่คิดจริงๆ สมุนไพรเต็มไปหมดเลย ของพวกนี้จะต้องหลอมยาได้ชั้นดีอย่างแน่นอน หือ ดูเหมือนว่าจะยังมีอย่างอื่นอยู่อีกสินะ ดูจากพลังแล้ว มันคงจะเป็นดาบวิญญาณของยอดฝีมือในอดีตสินะ อะไรนะ เอ๊ะ ฟุบฟุบ ฮึคิดจะใช้ดาบผนึกแห่งแสง กับฉันงั้นเหรอ ฮึอย่า งี้นี่เอง แสดงว่าเสือขาวตัวนั้นอยากจะครอบครองพลังของดาบเล่มนี้ ก็เลยถูกทำร้ายจนสาหัสสินะ ไม่คิดเลยว่ามันจะทำให้เราสบายแบบนี้ จงออกมา ฟุบ อย่า ก็จบแล้วนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ